ออกตามหาซึ่งกันและกัน เพื่อที่อยู่เคียงกันและกัน ต่างคนตั้งคำถามและหาคำตอบ เมื่อไรเราจะพบกัน
จากตรงนี้ไปไกลแสนไกล หรือต้องผ่านเวลาแสนนาน กับชีวิตที่เหลือฉันรู้ว่าเราต้องได้มาอยู่คู่กัน
เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ
ต่างก็พร้อมจะไปด้วยกัน พร้อมจะออกเดินทางด้วยกัน
ฝากความฝันความหวังและหัวใจเราในมือของกันและกัน เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน
เออ ผมชอบคุณฝนเพราะว่าคุณฝนเป็นคนมีอัธยาศัยดีอยู่ด้วยแล้วมีความสุข ผมชอบเขาเวลาเขายิ้ม สายตาเขามีเสน่ห์ ผมได้ยินมาว่าเวลาเขาอยู่กับเพื่อนฝูงทำให้เพื่อนฝูงทุกคนน่ะมีความสุข สร้างความมั่นใจ ในหมู่เพื่อนๆ อีกอย่างที่สำคัญคือเวลาผมอยู่ด้วยกับเขาพร้อมกับเพื่อนๆผมถึงได้รู้ว่าเหตุใดเพื่อนๆทุกคนจึงชอบและรักคุณฝน เพราะคุณฝนเป็นคน ยิ้มแย้มแจ่มใส อัธยาศัยดี ผมก็เลยชอบนิสัยเขาตรงนี้ด้วยครับ
คือจริงๆแล้วไม่ได้ชอบผู้ชายบุคลิกแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าพอเริ่มคุยกัน เริ่มเปิดใจก็เออรู้ว่าผู้ชายคนเนี้ยเขามีดีในส่วนของเขาเหมือนกัน เขาเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างใจเย็น เป็นฝนด้วยซ้ำไปที่เป็นคนที่ใจร้อน คือคนเรา มันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันมาก แค่มีส่วนที่คล้ายกัน ยอมรับซึ่งกันและกันมันก็โอเคแล้วเนาะ
อืม ขอให้เราสองคน
<chuckles>
ไปด้วยกันได้เหมือนกับทุกๆคู่
เหรอ
เพราะว่า พี่เลือกฝนแล้ว
อืมฝนก็เลือกพี่ต๋องค่ะ
อือฮึ
รักพี่ต๋องนะ
พี่ก็รักฝนนะครับ
<laughs>
เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมี
อ่าฮะ
มองหน้าทำไม
ก็มองก็พอดีพี่มีอะไรจะให้
เอ้าจริงดิ
จริงสิ
อะไร
ก็พี่อยากจะขอฝนแต่งงาน
<laughs> แล้วไง
แล้วฝนล่ะ อยากแต่งงานกับพี่ไหมพี่พร้อมแล้วนะ
ก็โอเคค่ะ
เหรออือฮึ
<laughs>
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
อะไร
พี่มีอะไรเซอร์ไพรส์
<laughs>
เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ
พี่รักฝนมากนะ
ค่ะ
เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ